หมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยทีเดียววันนี้ โอ้ย เมื่อยหลาย ปาล์มก็สุกแล้ว ปาล์มก็สุกไว้ท่าแล้ว พี่น้องเอ้ย ปลูกปาล์มแล้วก็จะได้ซับปาล์มแล้วบัดนี้ หาเงินต่อ ลงเบิดล่ะ ฤดูฝนมาแล้วกะ ตามเห็นเลยจ้ะ ฝนมา หญ้าก็เริ่มรกแล้ว หญ้าก็รกอีกแล้ว จะได้เอามาเอาหญ้าปาล์มได้บัดนี้พี่น้อง เป็นสเต็ปสเต็ป ปลูกปาล์มใหม่ เจอพายุเขาวังหันก็ตามสภาพเลยจ้ะ เฮ้ย ตามสภาพเลย ปาล์มก็สุกนำก้น ต้นยางใหญ่ ต้นยางนาใหญ่จ้ะ พุ่นนะ อาดลาดเลย นี่คือผลพวงจากพายุ พายุเข้า ยอดเพิ่นก็หักตุ่มหมุมเลยจ้ะ แต่ก็โอเคอยู่ บ่เป็นหยัง ใส่ปุ๋ย เพิ่นก็สิฟื้นคืนชีพอีก อีกคือเก่า เป็นศูนย์สวนปาล์มเต็มรูปแบบแล้วจ้ะ ที่ติดแม่น้ำ เสร็จปลูกปาล์มใหม่แล้วก็สิได้ ใส่ปุ๋ย เอาหญ้าปาล์มใหญ่ละบัดนี้ พี่น้องเอ้ย สู้ๆน้ำกันเฮา เกษตรสวนปาล์ม ทรัพย์ในดิน ทำยางหน้าข่อย เก็บเห็ดกินอยู่นี่แหละ เห็ดดิน จังได๋ก็เห็ดปวกแล้วบัดนี้ เฮ้ย ทรัพย์ในดินเพิ่นเรียกเนาะ นี่ก็ย่าง พาลูกมาเก็บขยงขยะแล้วมัน เอา ไปยืนนี่หยังบัดนี้ลูก กำลังสิใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่อัดเม็ด